อียะ ไม่ลงนะไม่ลงนะนักกันทุกวันนะเตนนะ ไม่ลงนะ เออ สวัสดีครับอยู่กับผมกุ้งดั้มซิ่งครับ คลิปนี้มาหัวเช้าเลย แต่ก็อันนี้ตุดลงมาแล้วแต่ก็ ยังไม่ลงครับ อันตรายมากกันปะนี้โหรถก้าวไปตักตัวเดียว รวมปัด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  เรียบร้อยเลย แล้วนะ
ป้านเลยป้านเลย
อืม
น้องตี้ทำไรพ้นไหนกว่า
ตรงนี้นะ
นี่แหละ
ดูก้อนใหญ่นี่กลางเลย
ของแย่อย่างกลางอยู่เลย
เออตึงก้าวไปแล้วเล่าก้อนใหญ่อัน
ไม่ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวมันปังลงมาเลี่ยมได้ปุ้นนั่นแน่แต่ด้วย
ยังยังยังไม่มาถึงนี่เลยนะ
เอ อ
โยกน้องแกออกเลย
ยังไม่อันเลยเฮ้ยมัน
ดูก้อนก้อนเล็กอันเลยนะนั่นนั่น เอ็นมาอยู่
กล้าไปขวาดไม่ได้แต่โจโจได้ ต้องไอ้ที่ต้อง
ไม่เปลือพวกนั้น
ต้องให้เล่นได้ไว้
ไม่ที่ไอ้ที่ต้องขึ้นจากนี่ได้ไหมนี่ ขึ้นจากนี่แต่การนั้น
เกียร์กระต่ายอย่าพลัด
ครับ
เสืออาจารย์แกป้าจะเรียกกันปะนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
อาจารย์แกจัดเกณฑ์เลยก้องปะนี้
ได้ไม่ปื้อทักพักก่อนทักพักก่อนบูไม่คุยมาดิ ได้ครับ
ตะมีต่างมีต่างนี้ต่างเดียวนี่ขึ้นต่างนี้
เออปวดนู่นแล้ว
เดี๋ยวก็ รถต้องอยู่ต่างนี้โกยมาปนี้โกยออกโกยออกอะไรที่นั้นมันสุดลงหลางแล้วเลย ต้องมาต่างนี้ได้คิดนี่เรื่องนี้ต่างนี้ต่างเดียว แต่ไม่อยากขุดนู่นนะคือขุดที่เอาที่ดินที่นี้ที่
มัน
โองอยู่ได้
มาแต่โจ้เมื่อไหร่ว่าที่มันตะบดโจ้กำแหลนกันมันกำ จุดหลัง
มันจะมา
เออ
แล้วนะคะด้วย
หัวไปที่ไปโจ้ละ
<laughs> แสดงว่าไม่รู้จริงนะแต่ตีเล่นตีเล่น
เออที่รถที่รถแบบเออดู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 หัว หัวต้นหนังเล่แต่เราไปแล้วแล้วไปกันมือที่เจ้ากันดิ
นี่ไม่ใจตั้มเลยเลยรุ่งแล้วเนอะ บ้าเลย
เออ จูงกันเนี่ยไม่รุ่งเรือ
เออ แล้วเล่นเล่นในป่าบอไม่รุ่งเดียวเล่นในวิดีโอแต่ว่า ต้องมาเล่นตัวจริง
อ๋อครับ นั่นสม มันเป็นอันนั้นนี่นี่อยู่เลย
แต่นี่ทีเดียวนี่ ตรงนี้พลัดลงมาแล้วปั้นนี่
อันนั้นปลากังไม่กลางวัดตักได้ปลาเหลา
มัน
รอยดำมันอยู่จุดนั้น
โอ้จอดจอดจอด จอดไม่นี่
ตัวนั้น
จอดนะ
มันไม่ตัวคือ แปดหกแปด
ค่ะ
ไอ้ตัวนั้นบาไหม
อ๋อปนไปเลย
บากะ
<laughs>
เข็ม
ตีตั้งประเทศ
ตอมก่อนนี่ นี่ตอมตัว
มาจอดในน้ำ
นั่นนี่
รถ ตอมกับเว้ย
ตีตั้งแกทิพย์มาจอดในน้ำจอดไม่อ่ะตุน
มา
จอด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 
โอ้ว่าเลยไอ้หมาหน้าเลยเดี๋ยว
เออปลา
อ่ะยังอ้างกันเลยอืม
มากินตองก้อนมากินตองก้อน
ไปก่อนเลย
นี่น้ำยังมาพร้อม
ไม่เวลาล่างขึ้นรถไป
อ๋ออ๋อแต่เดี๋ยวผมจับโยนไปประนู่นเลยเดี๋ยว
ที่กันล่ะดู
นี่โรตีนี่
ผมถือกล้องหนาโน้มเปิดรถควันกว่าป้ากล้องหนาจาน
เสียงกับเสียงอาจารย์ไปกุดตึงงั้นล่ะ ป้านอยู่เลยอาจารย์ เชื่อมือได้อาจารย์ไม่มีปัญหาเลย <laughs> ไปแล้วกล้องไปเก็ตต่อตะกี้ป้องก็ไปเก็ต คุณเป็ดดำจริง บังหัวยาวนี่เหรอดิ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อาจารย์แกขุดเป็นลุ่มไว้ แต่ตักดินนั่นแกจะขุดเป็นลุ่ม คือว่าถ้าว่าอินคนได้เล่นก็มันจะลงในลุ่ม มันจะลงในลุ่มมันไม่มาตกไปกู แกจะขุดเป็นลุ่มลึกเลยแต่แกขุดโยนแกจอไปลุ่มลึกเลย เมื่ออินอินมันตดลงมาตดลงมาก็ลงในลุ่มมันไง นี่นี่นี่คลาสสิกคลาสสิกลุงเจิม นี่คลาสสิกกับคลาสสิก ก็อะไรก็ก็นั่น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 เรือที่เดียวรถเลยโอ้
ลองเตะกัน
เรือที่เดียวกับรถเลยนะ <laughs> โอ้พี่จอดมากี่เดียวเลยลูกพี่จอด เออพี่จอดพี่จอด แหละอาจารย์ว่าอะไรก็ตักกี้กี้ปุ้งรถยนต์ รถยนต์นี้รถรอยรอยไม่รู้อะรอยอาทิตย์ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ แน่ จอดจอด <laughs> รถยนต์นี้ไม่แน่ใจว่า รอยรอยอาทิตย์นะแต่ หกล้อสามร้อยอาทิตย์รวมตัก สิบล้อเจ็ดร้อย สิบล้อรถละเจ็ดร้อยกับรวมตัก ราคานี้ถือว่าไม่แพงครับ เราก็ตกไปลงนานไหมวันนี้ ใส่เต็มโป่งไม่ได้รถยนต์ ต้องใส่กลึงโป่งกลึงโป่งตักได้ โป่งปีเกียรตินะ ไปต่างน้ำเลยเออ <laughs> โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอ้แหลไปแล้ว <laughs> จอดจอดจบแล้ว <laughs> จอดจบ <laughs> เอาลุงเจิมลุงเจิม โอ้ ไอ้เลยหนูอยู่ตรงตาย โอ้ กงเจียมกงเจียม <laughs> โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ